สวัสดีครับ Altis คันนี้ สองจุดศูนย์ วี ครับ เป็นสเปคที่หายากครับ เนื่องจากปกติ Altis ก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย เนอะ แต่คันนี้คือ สองจุดศูนย์ วี ครับ เดินดูรอบคันก่อนตามสบาย หนึ่ง รอบครับ สองจุดศูนย์ วี หายากจริงๆ บุ๊คเซอร์วิสครบ เดี๋ยวค่อยโชว์ครับ ดูรอบคันกันก่อนตามสบายในความสมบูรณ์ของรถหนึ่งรอบครับ อะดูดีๆ เลขสวยด้วย ดูกันเลยตามสบายหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวพี่ค่อย เปิดให้ดูว่าไม่มีชนเบาไม่มีชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นครับ พี่เลื่อนมากลางถนนเลยดีกว่า มา อ่ะถ่ายตามสบายครับ นี่ครับ สองจุดศูนย์ วี เนี่ย ตัวล้อแม็กอะไรต่างๆก็จะแตกต่างจาก หนึ่งจุดแปด ค่อนข้างเยอะครับ มา ดูรอบคันยัง ได้ดูยัง
เรียบร้อยค่ะ
โอเค ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับ อันนี้พี่โชว์ก่อนเลย
บุ๊กเซอร์วิส นี่
Book Service อะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ สมุดคู่มือการใช้งานโน่นนี่นั่นต่างๆยังอยู่ครบถ้วนครับ เดี๋ยวพี่เปิด ฝากระโปรง แหมแต่อยากภายในสวยจริง สองจุดศูนย์ วี เนี่ย สเปคนี้คือได้เบาะหนัง นะครับเบาะหนังสีดำสปอร์ตจากโรงงานครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ ต่อครับ ฝากระโปรงเดิมเดิม สติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ ซุ้มอะไรต่างๆเดิมเดิม
นี่ค่ะ
อ่ะดูได้เลยครับนี่ครับ
เดิมเดิม
คานหน้าต่างๆเดิมเดิม แล้วก็ไปถึงด้านขวาเดี๋ยว โอเล่แกเอามือแกชี้เลยแล้วกันง่ายดี
ได้พี่
ใน YouTube ดีอย่างครับมันมีเวลาให้ลูกค้าดูเดี๋ยวผมแกะให้ดูทุกอย่างใจเย็นๆ
นี่ค่ะ ซุ้ม เดิมๆเลย
จะบอกว่ารถทุกคันที่เต็นท์นะครับเราจับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์ให้เอาเป็นว่าพร้อมใช้ครับ ดูครับ ใสขนาดไหนครับ
ใสยิ่งกว่าน้ำแร่ค่ะ
ใสกว่านี้ก็น้ำแร่แล้วครับ
ใช่
ไม่ไม่ลงเว้ยเดี๋ยวใจเย็นๆครับอาถ่ายอย่างอื่นก่อน
อ่า
แม่อันนี้หา
นี่ค่ะ
ต่อครับตัวนี้คือ สองพัน ซีซี
สติ๊กเกอร์ตามอกนะคะ
จะบอกว่าเวลาขับอ่ะมันขับลื่นมาก
ตาโตโยต้า
ฝาเดิมนะที่น้องชี้เลย คันนี้เป็นเขาเรียกว่ารุ่นไฟหยักเครื่องยนต์จะเป็น Dual VVTi แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวหน้าแบนที่แบบปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า อะไรแบบนี้จะยังไม่ใช่เครื่องที่เป็น Dual ครับ
ไฟหน้าหยัก
Dual ข้อดีของมันคือขับ มันเร่งดีอ่ะอัตราเร่งดีขับสนุกเลยครับ อ่ะต่อมาไปดูกันที่คนขับครับ แดดค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับอันนี้จอดในร่มที่หน้าเต็นท์ครับ ดูสภาพแม็กยางได้เลยครับ นี่คือแม็กเดิมโรงงาน ที่ถือว่าสวยสวยเลยอะนะครับ นี่ อ่ะ ก่อนที่จะไปดูออปชั่นครับใจเย็นๆขอมานี่ก่อนเลยครับ โอ้โหเหนียวมาก นี่ครับ แกะให้ดูตะเข็บแบบนี้ครับนี่ครับ ทุกคัน เพราะอะไรครับ ลูกค้าจะได้สบายใจนะครับเพราะว่าเราค้าขายออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าที่ดูจะได้สบายใจว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหตุใดๆทั้งสิ้นครับ สองจุดศูนย์ วี จะได้ จะได้ตัวนี้นี่อันนี้ซีเรียสตรงนี้เลยสนุกครับอันนี้สนุกเลยแหละ ตัวปรับเกียร์ที่พวงมาลัย นะครับ นี่ใช่นี่ครับนี่ครับอันนี้รถเกียร์ครับ ด้านขวาเมื่อกี้ที่น้องถ่ายตัวบวกก็คือเชนเกียร์ขึ้น ส่วน ส่วน
ปุ่ม
อ่าโอ้โห มีนิ้วประกอบนะครับ
อ่า
รับสายโน่นนี่นั่นเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อ คลื่นอะไรต่างๆครับ
อันนี้อะคะ
หน้าจอ display ครับ
อ๋
มันจะไปลิงก์กับข้อมูลตรงหน้าปัดครับ
อ
คราวนี้มาเรื่องของระบบแอร์ แอร์เป็นแอร์ออโต้ครับ แล้วแอร์โตโยต้านี่คงไม่ต้องบอกครับ หนาวครับ
เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
ไล่มาถึงเกียร์ครับ สองจุดศูนย์ วี ตัวท็อปจะได้เกียร์แบบนี้ก็คือมีโหมด manual นะครับก็คือโหมด บวกลบครับขับสนุกสนุกเลยครับตัวนี้
อันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ
ปุ่มสตาร์ทใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ อ่ะค่อยๆเดินครับต่อครับ ระบบช่วยเหลือการทรงตัว ไอ้ที่เหลือกระจกไอ้พวกนี้มันมัน basic อยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลย
ล่าง
Cruise Control ครับอ่ะรบกวนเข้าไปถ่ายชัดใกล้ๆครับ อันนี้คือตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติเวลาขับรถเดินทางครับ แต่ถ้าในเมืองอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติได้ออกพวกมอเตอร์เวย์ไฮเวย์ต่างๆ ได้ใช้แน่ๆครับ และอ่ะดูสภาพเบาะสภาพอะไรต่างๆ แล้วก็อย่าลืมก้มต่ำถ่ายเบาะไฟฟ้าด้วยครับ
นี่
เบาะไฟฟ้าอ่ะใช้งานปกติ เปิด นี่นะครับ เปิด เปิด อ่ะเลื่อนกลับ และถ่ายนี่ครับสงเสาอะไรต่างๆเดิมๆครับ นี่เออนี่ไปถ่ายแผงด้วยแถแผงด้วย
แผงประตู
ดูเลยครับ ค่อยๆไปครับนี่ถ่ายแผงข้างอะไรต่างๆตามสบายครับนี่คือสภาพจริงๆเรียวๆเลยครับ ต่อมาครับ
อืม
ต่อมาอ่ะเดี๋ยวพี่แกะอันนี้ไว้ก่อนนะ อ่ะดูสิ่งที่ผมจะซีเรียสจะย้ำบ่อยๆมากๆก็คือพวกนี้ครับมาร์กตะเข็บตัวถังต่างๆพวกนี้ครับคือมันมันต้องเดิมๆอะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็แปลว่ารถอาจจะเคยอุบัติเหตุอะไรมาครับเบาะหลังเลี่ยมๆเลยครับอย่างเบาะคนขับโอเคต้องมีร่องรอยการใช้งานบ้างอันนี้พื้นฐานปกติแต่เบาะหลังนี่คือเลี่ยมๆเลยครับอย่างว่ายุคนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนั่งกันทางรถอะเนาะส่วนมาก
ใช่ ส่วนมากจะไปคนเดียว
ไปคนเดียวอย่างอย่าง
ไปไหนมาไหนคนเดียว
อย่างเก่งอย่างหรูก็สองคน
ใช่ค่ะ
เอาละโครงสร้างตัวถังฝั่งด้านหน้าและฝั่งด้านขวาเรียบร้อยแล้วอ่ะดูแผงประตูอะไรต่างๆตามสบายครับ
นี่
ต่อครับเดี๋ยวพี่ไปเปิดท้ายรถให้ระหว่างที่พี่เปิดดูต่างๆได้เลยครับเลขทะเบียนอะไรต่างๆครับ
ทะเบียนสวยนะคะ สามหกศูนย์ ค่ะ
จะบอกว่าเจ้าของเดิมอ่ะไปขอสลับไปซื้อจากไหนมาไม่รู้ สองหมื่น ครับอันนี้ลูกค้าเล่าให้ฟังอ่ะคราวนี้ครับมาดูแก๊สกันดีกว่าและมาดูซีลท้ายเปิดมาเห็นชัดๆ
นี่ค่ะ
นะครับนั้นที่น้องถ่ายคือฝั่งซ้ายนะครับ
อ่า
และเดี๋ยวก้มนะด้านล่างครับ
ด้านล่างด้วยเหรอ
ด้านล่างด้วยด้านหลังเห็นเห็นเลย
นี่ นี่ค่ะ
ซีลท้ายตะเข็บเดิมๆ
เดิมๆเลยค่ะ
และในนี้ด้านขวาครับพี่เปิดรอไว้ให้แล้ว
นี่
อ่า
เดิม
โอเล่โอเล่ตอนถ่ายค่อยๆถ่ายอย่าอย่าหมุนเร็ว
ก็อันนี้นะคะ
ครับนั่นละครับนั่นละครับคลิปนี้ผมจะใช้เวลาให้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นรถที่เคยล้านนิดๆครับเคยล้านนิดๆนี่แม่โอ้โหโอ้โหแน่นอนจริง
สองจุดศูนย์ วี
<laughs> แน่นอนจริง
<laughs> อ่า
อ่ะมาอยู่ตรงนี้รอบนึงครับมาอยู่ตรงนี้รอบนึงก่อนแล้วจะเห็นครับว่ารถสวยครับ ภาษีถึง ปลายปีครับยี่สิบเก้าพฤศจิกา ต่อครับ ต่อครับ อ่ะโอเล่เข้าไปถ่ายก่อนปาเดี๋ยวพี่ค่อยแกะให้ดู เข้าไปถ่ายเบาะถ่ายภายในก่อนครับเดี๋ยวพี่ค่อยแกะตะเข็บให้ดูทีเดียวครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ เบาะหนังนะคะ ยังแน่นปักๆอยู่เลย ลูกค้าเก่ารักษารถดีมากๆเลยนะคะ นี่ ถ้าเราถ่ายกันให้เห็นชัดๆ เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะคะ
พี่วางก่อนนะ โอเค
นี่ค่ะ ตรงปกแบบนี้เลย แผงประตูด้านข้างนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เรียมกริบๆเลยค่ะ อ่า
และมาแกะให้ดูครับ แกะให้ดูครับ นี่ครับ แกะให้ดูตะเข็บอย่างนี้เห็นชัดเจนครับ อันนี้เราถ่ายแบบรีวิวเรียวมากครับ <laughs> ไปรษณีย์มาส่งของครับ <laughs> แกถ่ายไปรษณีย์ด้วยเดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อไปรษณีย์มาส่งของครับ
นู่นนู่นนู่น เจ แอน ที ค่ะมาส่งของ
เจ เอ็น ที มาส่งของพอดีครับ
<laughs>
ไอโอเล่ชอบออนไลน์เยอะครับ ทุกวันนี้ผมเห็นเพื่อนหลายๆคนบอกว่า work from home ใช้ค่าใช้จ่ายอยู่บ้านมากกว่าเดิมอีก <laughs> ต่อเออนี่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 
อ่า
อันนี้ auto alarm นะครับก็คือ ก็คือระบบ สัญญาณการขโมยจากโรงงานครับ อ่ะขออนุญาตนะอ่ะเดี๋ยวพี่แกะให้ดูแล้วค่อยเข้าไปดูภายในต่อนะ นี่ครับ นี่ครับตะเข็บต่างๆเดิมสนิทคือคันนี้ผมใช้คำว่า ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวนะครับเห็นกันชัดๆครับอ่ะให้น้องเข้าไปถ่ายข้างในต่างๆตามสบายครับ ถ่ายตามสบายโอเล่โม้ไปเลยโอเล่เต็มที่
นี่ค่ะ เดิมๆเลยค่ะ อูแอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เย็นจริงๆค่ะ อ่า เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์เป็นบวกลบนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังรักษาง่ายมากเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นเพจนะคะ อ่า ปี สองพันสิบ นะคะ นี่ค่ะ ดูได้เลย
ถ่ายเกียร์อีกทีก็ได้ครับ
อ่า เกียร์อีกรอบนึง
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกียร์ ออโต้ที่มีโหมด manual ครับ มันจะไม่ใช่ พี อาร์ เอ็น ดี ธรรมดา
เป็นบวกลบ
โอ้โหแม่มุมมันเท่เหลือเกิน
อ่า
นี่ครับโอเล่นี่ไม่ธรรมดาครับ
โอเค
คานหน้าหน้าเดิมสนิทแอร์แบ็กไม่เคยใช้ครับ นี่ครับ
ใช่
บุ๊กสวิตพี่ อ๋อโชว์ไปแล้วนี่หว่า
ดูเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับแผงข้างอะไรต่างๆถ่ายเลยครับนี่คือเรียวๆเลยครับ
นี่
Dual VVTi
โอเค
ถ่ายแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
โอเค อ่ะเจอกันหน้ารถครับไปเจอกันตรงนั้นครับ แจ้งราคาครับ เอาเงินสดหรือเงินผ่อนก่อนดีครับ
เงินสดค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสด สามแสนกับ แปดพัน บาทเน็ตเน็ต ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มหาเหวอะไรทั้งสิ้นนะครับ สามแสนกับ แปดพันบาทเน็ตเน็ต
แปดพันบาท
สำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนล่ะ
อ่ากำเงินนะคะ เครดิตดีกำเงินมาเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนแค่เดือนละ หกพันหกร้อย บาทนะคะ หกปีต่อเดือนค่ะ อ่า
กี่บาทนะครับขออีกทีช้าๆและชัดๆครับ
อ่า ผ่อนแค่เดือนละ หกพันหกร้อย บาทนะคะ หกปีต่อเดือนเท่านั้นนะคะ อ่า สนใจพร้อมซื้อจริงนะคะ นี่ค่ะ โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 นะคะ เต็นท์ของเราชื่อเต็นท์รถบ้านโลมาน้อยนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ พิมพ์ตามนี้ได้เลย นี่ กด Google Map มาได้ที่นี่เลยนะคะ รถบ้านโลมาน้อย
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะสดหรือจะผ่อนครับ
ผ่อน อ่า
เอาละเดี๋ยวคลิปนี้เราไปปิดกันที่ท้ายรถเชิญดูรถตามสบายอีกหนึ่งรอบครับ เปิดเลยครับอ่ะดูอะไรอ่ะข้างในดูแล้วเดี๋ยวค่อยเลื่อนดูเองได้ตามสบาย ตามสบายครับ ฝากเบอร์โทรอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ และเบอร์พี่อ้นเอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ย้ำนะครับว่านี่คือ Altis รุ่นท็อปสุดเครื่อง สองพัน ซึ่งหาหายากครับ ยากจริงๆในในถนนหายากมากเพราะว่าอะไร วันที่เขาป้ายแดงเขาราคาล้านกับถ้าจะไม่ผิดนะข้อมูลพวกนี้หาง่ายครับล้านกับ ห้าหมื่น กว่าบาทซึ่ง พอเป็นมือสองอะราคามัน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  drop ลงมาเยอะนะครับน่าขับครับบอกเลย โอเคถ้ามีข้อสงสัยอะไรต่างๆโทรมาเบอร์ที่บอกไว้ครับย้ำราคาเงินสดอีกหนึ่งทีครับ
สามแสนแปดพัน บาทเน็ตเน็ตเลยค่ะ ราคาเงินสดนะคะ
ส่วนถ้าผ่อนกำตังมา หมื่นสี่พัน ส่งหกปีเดือนละ หกพันหกร้อย บาทครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ